ตะกี้หน่องก็บอกทางฝ่ายที่ดูแลเรื่องอาหารนะคะ ของโรงแรมไปนะคะ ว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ถ่ายรูปให้เขาดูด้วยนะคะ อันนี้ทิ้งจริงๆไม่ได้กินกินไม่ได้ ก็เขาก็รีบ บอกว่าเดี๋ยวเอามาเปลี่ยนให้ใหม่ขอประทานโทษนะคะ อะไรแบบเนี้ยก็ถือว่าน่ารักมากๆนะเขาเนี่ยดูสิ มันเละแล้วหน่องกินชิมเข้าไปแล้วก็คือมัน กะทิมันเหม็นน่ะเหมือนเขาทำนานหรือยังไงก็ไม่รู้ทำไว้นานแล้วหรือยังไงคือมัน แล้วมันเละอย่างที่บอกอะค่ะ มันเละเลย มันไม่ได้ texture ของขนมเนี่ย มันเละตรงนี้เนี่ยแฉะเลยอะตรงนี้แฉะเลยนะ ไม่ได้ไปอะไรกับเขานะ บอกเลยว่าแฉะเนี่ย ไอ้ตรงแฉะนี่เหม็นเลยนะคะ เหม็น เหมือนกะทิ หน่องก็บอกเขาเหม็นแบบ เหม็นบูด มันทำไมมันถึงบูดได้หรือว่าในห้องปรุงอาหารเขามันร้อน แต่หน่องเชื่อว่าเขาซื้อมานั่นแหละ เขาไม่ได้ปรุงเอง ไม่น่าจะได้ทำเอง แต่ไอตัวที่เป็นสีเขียวๆเนี่ยหน่องจัดการไปแล้วอย่างที่บอกนะคะ ก็คือเป็นดูสิเละแบบกดไปเละหมดเลยอะ ตายตายขนมชั้นเสียชื่อขนมชั้นนะคะ แต่ต้องบอกว่าเขารับผิดชอบเราดีมาก พอเราบอกปุ๊บเขาจัดการให้เลยค่ะ เดี๋ยวเขาจะมีขนมมาส่งให้หน่องใหม่นะคะ เดี๋ยวหน่องอัปเดตให้ดูนะ เดี๋ยวรอเขาแป๊บหนึ่ง นี่นะคะ ที่เขาส่งมาให้หน่องนะคะ หน่องก็บอกเขาว่าขนมลูกชุบเนี่ยบนที่เขาวางไว้บนชั้นบนขนมชั้นเนี่ยนะคะหนึ่งลูกเนี่ยอร่อย คืออร่อยมากเลย แต่ว่าขนมชั้นเขาเละมากนะคะ ขนมชั้นรอบนี้เขามาสองสี คือสีใบเตยข้างล่างเขาวางไว้ข้างล่างหน่องก็แกะชิมแล้ว มันไม่เป็นเละแบบนี้นะคะ ส่วนอันนี้มันเละ อันนี้ก้านที่เขาใส่ขนมลูกชุบมาหนึ่งอันนะคะ เนี่ยมันเละอย่างที่หน่องบอกหน่องก็ไม่ได้เรื่องมาก แต่ว่า เรารู้มากกันแหละ <laughs> ไม่ใช่ว่ารู้มากแบบ คือเรารู้เยอะอะว่าขนมชั้นมันต้องไม่ใช่อย่างนี้ แล้วกลิ่นมันก็เหมือนเขา เก่าอะไม่รู้ว่าเขาเก่ามาจากร้านหรือว่ามาเก่ามาทิ้งไว้ที่โรงแรมเราไม่รู้นะ แต่เนี่ยมันขาดเลยอะมันแป้งมันไอ้นี่เลย แล้วมันเหม็นก็คือตัว มันเอาร่อนมาไม่เป็นชั้นน่ะ เนี่ยค่ะ มันเละมันเละเห็นไหมมันขาด เนี่ยผิดเลย มันต้องค้างหรืออะไรก็ตาม มันเละแล้วมันเหม็น มันเหม็นมันจะบูดนะเหม็นกะทิจะบูดดูซิแล้วถ้าเกิดเป็นฝรั่งที่เขาไม่รู้เรื่องกลิ่นรสกะทิอ่ะกินเข้าไปไม่ท้องเสียหรอหน่องก็ไม่ได้อยากไปว่าเขาเยอะเนาะแต่ก็ส่งไลน์ไปบอกเขาเขาก็รีบตอบกลับมานะคะ รีบจัดส่งตรงนี้มาให้ก็ ก็เป็นที่ประทับใจกับการแก้ไขปัญหาของเขาก็คือถือว่าเขาดูแลลูกค้าอย่างเราได้แบบว่า เต็มที่ให้ความสนใจแล้วก็ฟังเสียงจากเรานะเราบอกเขาเราก็ส่งแค่รูปภาพไปนะคะ ก็ถือเป็นความน่าประทับใจมากๆเดี๋ยวเสร็จจากออกจากที่นี่แล้วหน่องจะสรุปเรื่องราวของที่พักที่โรงแรมนี้ว่าเป็นยังไงนะคะแล้วก็เผื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่จะกลับไทยแล้วกำลังมองหาโรงแรมที่พัก ASQ นะคะ ที่จะกักตัว 14 วันก็เอาเป็นว่า รอดูในคลิปวิดีโอถัดไปก็แล้วกันนะคะวันนี้หน่องขอตัวลาไปก่อนละเดี๋ยวไปกินลูกชุบก่อนขนมของโปรดด้วยนะคะอร่อยมากๆเลยค่ะโอเคแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ